สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ทีมงานนครแดงโปรโมชั่น พาทุกท่านมาที่ ท่าเรือประมง บริษัท พัฒนา ประมง ปัตตานีนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าท่าเรือน้ำลึก แม่น้ำปัตตานีครับ อำเภอเมืองปัตตานีครับวันนี้ สิบแปดนาฬิกาของค่ำวันหนึ่งนะครับ เรือประมงเมื่อวานนี้ เต็มไปหมดครับ ต้องซ้อนกันถึงสี่ลำนะครับวันนี้ เรือสองลำนะครับ ส่วนเรือสองลำนี้ก็เป็นเรือลากจูงนะครับ ก็พักผ่อน ว่างเว้นภารกิจครับ สองลำใหญ่ๆนี้ ทราบว่าพรุ่งนี้ก็จะออกหาปลาทะเลอ่าวไทยแล้วนะครับ พักผ่อนเพียงพอแล้วนะครับออกมาพักผ่อนสามวันแล้วครับ ก็เตรียมตัวออกพรุ่งนี้ ดูแม่น้ำปัตตานีครับทางนี้มุ่งหน้าออกทะเลอ่าวไทยครับ ท่านผู้ชมครับ ฝั่งโน้นก็เป็นท่าเรือ เรือประมง จอดเรียงรายกันอยู่นะครับ เป็นทั้งเรือประมงที่ ยังออกหาปลาในทะเลอ่าวไทยอยู่นะครับ แต่บางลำก็ ชำรุดพัง จอด รอ หรือทำลายไปทำอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ ทางด้านนี้แม่น้ำปัตตานี ขึ้นไปสู่ต้นน้ำนะครับท่านผู้ชม ก็มีเรือประมง ลำหนึ่ง เพิ่งออกจากท่าตรงนี้นะครับ ก็จะมุ่งหน้า ไปจอดอีก คือตรงนี้นี่เป็นที่ ขึ้นน้ำแข็งนะครับ ขึ้นน้ำแข็งสต็อกไว้ในเรือเพื่อที่จะออกหาปลาในวันพรุ่งนี้ ก็คือ กลางทะเลนี่ได้ปลาแล้วก็ต้องมีน้ำแข็ง แช่เย็นนะครับ เพื่อมา เพื่อไม่ให้เสียหายนะครับ มาอยู่หลายวันนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีเรือประมง ผ่านมา หรือเรือใดๆผ่านมาทางเราหรือไม่นะครับ ครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน เรือปั่นไฟนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไป เรื่อยๆนะครับ